ม ตามคำสั่งสภาผู้แทนราษฎรที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำสั่งสภาผู้แทนราษฎรที่ เจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคำสั่งสภาผู้แทนราษฎรที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่เดียวกันคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณาและคัดเลือก พื้นที่โครงการทั้งสาม จะไปดำเนินการกิจกรรมตามคำขอรับการสนับสนุนจากพื้นที่ต่างๆเมื่อผู้ถูกร้องเป็นผู้ดำริให้เสนอโครงการทั้งสาม และผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเชื่อว่า ย่อมใช้อำนาจให้คณะกรรมการแต่ละคน แต่ละคณะ อนุมัติโครงการในเขตพื้นที่เลือกตั้งของผู้ถูกร้องได้การดำเนินโครงการดังกล่าวแสดงเห็นว่า ผู้ถูกร้องมีเจตนาเพื่อนำงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียง หรือสร้างความนิยมให้แก่ผู้ถูกร้องในเขตเลือกตั้งของผู้ถูกร้อง อันเป็นการกระทำที่เป็นลักษณะการใช้สถานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อประโยชน์ของตนเองในการหาเสียงหรือสร้างความนิยมให้แก่ตนเองในเขตเลือกตั้งของตน เมื่อผู้ถูกร้องขอตั้งงบประมาณในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อจัดทำโครงการทั้งสามต่อเนื่องจากปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแสดงให้เห็นเจตนาของผู้ถูกร้องว่า ต้องการใช้งบประมาณเช่นเดียวกับการใช้งบประมาณในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงหรือสร้างความนิยมให้แก่ตนเองในเขตเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง อันจะทำให้ผู้ถูกร้องบุคคลอื่นหรือพรรคการเมืองที่ผู้ถูกร้องสังกัดได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งต่อไป ถือได้ว่าผู้ถูกร้อง ทำการเสนอและแปรยติโครงการทั้งสาม ที่มีผลให้ผู้ถูกร้องมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรง หรือทางอ้อม ในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มิใช่เป็นเพียงการดำเนินการราชการประจำอย่างปกติในกิจการของรัฐสภา ไม่เข้าข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อนุสอง ผู้ถูกร้องจึงเป็นผู้กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งให้ผู้ถูกร้องสิ้นสุดสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้อง เมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง ทำให้มีตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลง และต้องดำเนินการตราพระกฤษฎีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่าง ภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่งประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสอง จึงให้ถือว่า วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงคือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มีผลในวันอ่านคือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประเด็นพิจารณาต่อไปว่าเมื่อวินิจฉัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องแล้วจะต้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าใด เห็นว่าการกำหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่บ้านเมืองในฐานะผู้รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องพิจารณาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนพอเหมาะพอควร ระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำให้ได้สัดส่วนกับโทษที่จะได้รับซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคล